สนับสนุนโดย โออิชิ พลัสซี เอส เพ เยลลี่เชค ในช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของทุกปีนะคะ นับว่าเป็นเทศกาลที่เต็มอิ่มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงค่ะ แต่ว่าในปีนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่า การจัดงานจะต้องมีการปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นเดียวกับงาน Water Festival สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย ที่ทางบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนของเรา จับมือกับหลายภาคส่วนจัดงานขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ หก โดยในปีนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด ชื่นจิตชื่นใจ สนุกแจ่มใสจิตใจเบิกบาน รับมงคลฉลองปีใหม่แบบปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยผนวกเอาวัฒนธรรมอันดีงาม ผสานกับความร่วมสมัย ผลักดันให้เกิดความยั่งยืนในทุกมิตินะคะ และในวันนี้ค่ะ คุณสุรพล เศวตเศรณี ประธานการจัดงาน Water Festival สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาบอกเล่าถึงโครงการในปีนี้ให้ฟังค่ะ
Water Festival นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำในช่วงสงกรานต์นะครับ เราทำมา หก ปีแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำต่อเนื่องไม่หยุดไปเมื่อปีโควิดก็เท่ากับ เจ็ด ปีต่อเนื่องนะครับ เป็นเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีอันดีงามในการก้าวข้ามสู่ปีใหม่ นะครับ เพราะงั้นเราทำในพื้นที่นะครับทั้งหมดเนี่ยสิบท่าน้ำนะครับ เป็น ห้า วัดอารามหลวงนะครับ กิจกรรมที่เราทำนี่ก็จะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองนะครับ การเข้าสู่ปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบุญนะครับ เรื่องของการเสริมสิริมงคล แล้วก็เรื่องของกิจกรรมด้านของชุมชนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการบันเทิงนะครับ แต่ว่าเราจะทำเป็นลักษณะของกิจกรรมที่ดีงามที่เราจะไม่ทำอะไรต่างๆที่ไม่ถูกต้องตามประเพณี แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการคิดสร้างสรรค์นะฮะวิธีที่เป็นการสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมร่วมสมัยเข้าไปด้วยนะครับ เช่นการตกแต่งพื้นที่การออกแบบอะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งการหากิจกรรมใหม่ๆนะครับ ที่สอดคล้องกันกับเรื่องของการเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ ที่เราทำมาเนี่ยก็ต้องถือว่า ในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดี เราเป็นการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในรูปแบบของบวร ซึ่งก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน รวมทั้งของการที่จะขยายผลต่อไปว่าจะต้องมีบวรยกกำลังสอง นอกจากบ้านวัดโรงเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องมีส่วนร่วมของบริษัทก็คือเอกชน เราจะต้องมีวิสาหกิจชุมชนนะอันสุดท้ายก็คือต้องมีภาคราชการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วันที่ที่เราจัดนี่คือ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน ในต่างจังหวัดนี่ก็จะมีที่เชียงใหม่ นะมีที่ลำพูนนะครับมีที่ภูเก็ต และอีกที่หนึ่งก็คือที่ขอนแก่นนะเพราะงั้นใครใกล้ที่ไหนก็ไปเที่ยวที่นั่นนะครับคนน้องๆที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ แวะเวียนไปครับเที่ยวเพราะเป็นงานของที่พวกเราร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆจัดขึ้นทุกๆปี
ช่วงต่อไป สาม ข่าวเด่นรอบสัปดาห์ค่ะ คุณฐาปน สิริวัฒนภักดี บรรยายพิเศษให้กับคณะนักศึกษาหลักสูตร วปอ คุณฐาปน สิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อ ประสบการณ์และการเป็นผู้นำในระดับยุทธศาสตร์ ให้กับคณะนักศึกษา หลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือ วปอ เน้นย้ำถึงการพัฒนาโอกาส และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่มีประโยชน์เพื่อสังคม ให้เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด มองโลก มองเรา จัดการตัวเรา เขย่าโลก เริ่มใช้งานแล้ววันนี้ Time Management System บน Beverest Life ที เอ็ม เอส ฟังก์ชันล่าสุดบน Beverest Life รองรับการใช้งานการบริหารจัดการเวลาการทำงานของพนักงาน ให้สามารถบันทึกและตรวจสอบสถานะ โดย สี่ เมนูหลักได้แก่ สถิติการมาปฏิบัติงาน การลา การรับรองการปฏิบัติงาน และการทำงานล่วงเวลา คอบุฟเฟ่ห้ามพลาด โออิชิบุฟเฟ่จัดโปร อิ่มฟินโดนใจเพียงคนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถึง หก เมษายนนี้ All you can eat อิ่มฟินโดนใจเพียงท่านละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อมาตั้งแต่ สาม ท่านขึ้นไปต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง หก เมษายนนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของ ThaiBev Times Weekend สรุปข่าวและสถานการณ์รอบสัปดาห์ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ